ขอต้อนรับสู่เกม Granny 3 ครับผมนะ ไลฟ์สดเด้งครั้งที่ 3 แล้ว มันเล่นก็ Roblox ไม่ได้วะ มันเด้งเว้ย ขนมแซ่บ โอ้ ขอบคุณคนเดียว ไปตีแกรนนี่กันครับผม รถนานเลยวะ เอ้ย อันนี้ประตูอะไรเนี่ย อันนี้บ้านอะไรวะ เปิดดูหน่อยดิ เอ้ย อ้าว มีกล้องวงจรปิดด้วยเว้ย เฮ้ย โอ้ บ้านปิดปราสาทเลยเหรอเนี่ย อุ้ย ชิบหายละ ประตูปิดแล้วกล้องไอ้วงจรปิดยังไง ไม่มีอะไรนะมั้ง เดี๋ยวจะออกยังไงทีเนี้ย มาแล้วเนี่ย ปราสาทยังเพี้ยนเลย บ้านก็ใหญ่เหลือเกินเนี่ย หวังว่าจะไม่มีใครอยู่นะ เฮ้ย เอา ชิบหายแล้วนี่ เอ้ย โอ้โห รถ ประตูก็โดนล็อก ไม้ก็ปิด โอ้โห ประตูนี่เหรอ ข้าจะเข้าไป เฮ้ย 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 ไปไหน ตายซะไอ้หนู เฮ้ย อย่ายิงนะ เดี๋ยว อ๋อ โอ้โห แหลก เออ ไม่ตาย ยังไม่ตาย อันนี้คือสลบเฉยๆ โดนยิงที่ขา จ้วกเข้าไป วันที่ 1 ล้าน เออ กูอยู่ไหนเนี่ย เพลงนี้กูโดนคุณตาเอาปืนยิงตายอะ เออ ชิบหายแล้ว คุณตาเล่นปืน กูจะเล่นได้อยู่ปะวะ คุณตาเล่นปืนอ่ะ เออ คุณตาขี้โกง ภาค 1 บ่เล่น มาเล่นภาค 3 แทน ตึงโคตร ลองมาเล่นข้างล่างวะ ฮัลโหลครับผม FC ครับผม เอ้ย บ่แม่น อะไรวะ เอ้ย ผมเป็นปุ๊กบริการดสปอร์ตกูล เว้ย หวัดดีหุ่นยนต์โง่ เอ้า เอ้า เหี้ย ชิบหาย เปิด เปิด โอ้ยเอ้า หมอบลงไป ไม่มานะโอเคนะ ไม่มานะนี่กูเล่นตายเนี่ย โอเคนะ เดี๋ยวตอนนี้คือแบบเล่นแกรนนี่แล้วกับคุณตาด้วยจะมาบอกว่า โอ้ยบ่กล้าออกว่ะ มาไหมเนี่ย ไม่มานะเอากดผิดไม่มานะ โอเคนะไม่มีนะ นี่จะออกยังไงทีเนี้ยหรือว่า โอเคทักทายครับโอเคทักทายครับผมวิ่งกับผมมา ภารกิจของผมคือออกจากที่นี่ให้ได้โดยอย่าตาย รันสิครับผม ไม่มีคุณตาเอ้ยมีคุณตานี่ เฮ้ยเขามีคุณตาแล้วอะไรเงี้ยโอ้โห ชิบ ชิบ ชิบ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  โอ้ยละครั้ง คุณตากูไม่อยู่นะ ปิด มีของอะไรไหม ไม่เป็นไรมั้งวิ่งโคตรช้าเลย ไม่มีเลยไม่วิ่งช้านะ โอเค เอา กระตุกแถวะ กระตุกจังเลยมีกระสุนด้วย คนตาถือปืนแสดงว่ามีกระสุน ก็ได้ปืนนะ กินแน่ โอ้ยเหี้ยอีสัตว์ โอ้ย บ่เห็นกูเลยอ่ะทักทายด้วยผมนะครับผม เดี๋ยวมาครับเก็บเสื้อผ้าก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค มาแล้ว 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 เก็บเสื้อผ้าเสร็จแล้ว โอ้ เหนื่อย โอเค อันนี้ผมยังไม่ตายเหรอ หรือบั๊กแล้ว โอเค ยังนะ อีซี่เนาะ เฮ้ย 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 อุ้ย ชิบหายแล้ว เดี๋ยว โอ้ย มองบ่เห็นก็เติม เปิดได้ จะซ้ายจะขวาไม่มี แต่มีข้างนอกนะ ออกไปเลย เดี๋ยวมองไม่ได้ <laughs> หลอน หลอนไดอารี่ ต้องการกุญแจ ตกใจหมดเหี้ยเอ้ย ตาย
Start scanning threats.
ยังวะเนี่ย ก็สำหรับไลฟ์สดนี้ผมขอลาตัวไปก่อนฮะ แล้วก็เจอกันใหม่ในช่วงหน้า ในวันอาทิตย์หน้า ก็เจอกันนะผม บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับผม